เอาคานต่อ ผู้ที่ยังมาไม่ครบผ่านไปคานไป โอเคเยี่ยม สองแถวสองแถว คือการยืนเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ อยากให้ทุกคนเนี่ยยืนในลักษณะที่มีความมั่นคง เหงื่อเกิดขึ้นถูกไหม ทำให้มือลื่นเขาถึงให้เอามือขวาลงไปไว้ที่เข็มขัดแทน นะ เวลาจับปืนเหมือนกัน ชักปืนออกเหลื่อมเล็กน้อย ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วครูแล้วหลักง่ายๆนิดเดียว อย่าไปหรือชาวบ้านที่เราอยากจะคุยยืนห่างๆไว้ มือนะถ้าเป็นครูก็จะไล่สแกนนะครับมามีปืนครูจะพลิกมา แล้วครูก็จะเอาลงพื้นไป จับควบคุมด้วยมือเดียวนะหรือแม้กระทั่งไม่ต้องใช้มือควบคุมแล้วก็พลิก ล้มหน้าจะหงายเมื่อกี้หน้าคว่ำถูกไหม แล้วก็พาเขาลงพื้น ลงไม่ต้องยั้งตัวลงไปเลย ถ้าเจ็บบอกนะ เจ็บเอามือตบพื้นอย่ามือไปคันอย่ามือไปค้ำพื้น มือไปตบพื้นดิ ถ้าเจ็บนะ เอาหนึ่งสองสามปึ๊บ เห็นไหมวิธีการเข้าปีกในการที่จะพลิกลงไปจับลุกขึ้น ท่าเดิมเลย ช่วยใช่ไหม หนึ่งสองสามปึ๊บ เอาละ แล้วก็จับเอานิ้วหัวมือจิกไปที่โคนนิ้วชี้กับนิ้วกลางก็ได้ กูดูก่อนกูดูก่อนให้จับ ความมือ ให้คว่ำนิ้วหัวมือลงอย่าไป เอาสองข้างลงเอาสองข้างนี้เดี๋ยวผมให้ก่อนจับ ถูกสเต็ปที่สองพลิกมือกับพี่นั่นพลิก หุ่นก็ทำเป็นเอาลงไปก่อนนะอย่าไปฝืนเขา พลิกไปเลยเอาเข่าเข้าเข่าคู่ระวังระวังอย่าระวังแขนเพื่อนด้วยนะ เอาลง โอ้ยใจง่ายแท้ว่าโจรโอ้เจ็บแน่เลยโจร ไม่เป็นไรให้เรารู้หลักการจับมือได้เนาะ ตั้งขึ้นตรงๆก่อนนะอย่าขึ้นไปงอเลยถ้างอเลยเดี๋ยวเขามีแรงกดเข้ามาแล้วก็พลิกตัวได้เราก็แก้ เอาเราพลิกตัวทำไม่ได้เอาลุกขึ้นเอาลุกขึ้นสองเข้าไปใต้ปีก ไม่ใช่อันนั้นดันให้เขาศอกตึงเลย มือไปตรงนู้นมือไปตรงนู้น ขึ้นมาพลิกตัวมาและพลิกมาพลิกไปเลย พอตั้งท่า ดูซิจะเอาลงยังไงสมมติถ้าจับผูกก็พลิกมือลงกับพื้นนี้เลย คือปึ๊บคืน คืนมันอย่าให้มันจับพลิกได้พลิกได้นั่นว่าแล้วเห็นไหม ไอ้ประทับยกขึ้นแล้วหมุนทางวะเฮ้ยไม่ใช่ ปึ๊บโอ้โหพอกันเลยสองคนนี้โอ้โห เป็นมวยยอม เอาอาจจะยอมเมื่อกี้แต่ตอนนี้ตอนนอน อย่าเปิดมือเลย หลบไปเลยครับปึ๊บ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
อ้าวแทง เรียบร้อยแค่นี้
ดึงขานั้นไปขานั้นเตะขาไปข้างหลัง ดึงลงด้วย แหมเห็นไหมง่ายขึ้นหมุนนะอ้อมตัวไปอ้อมหัวไปดึงมือสูงอย่าปล่อยมือนะอย่าปล่อยมือ บิดเข้าหามือเขาเนี่ย
เข้าชิดเลยสอกได้ไหม
ล่วงแล้วแค่นี้ ไม่ต้องไปตั้งใจกด
เราพอถ้าเราไทยเรายกมือไหว้แล้วพี่ยอมครับ พลิก
แปลก
แล้วก็
บ่ได้ละ
นิ้วหักครับจับปัด
โอ้ย
นะครับ
โอ้ย
ครับ ดันพลิกปืนเนี่ยเข้าหาเองถอย
ที่โครงล่างสุดเนี่ยลองงัดขึ้นดู ถ้าใช้แรงเราให้มากที่สุดนะครูต้องคอยถอยมาข้างหลังอย่างนี้ ปั๊บออกมาพอครูหลุด ก็พาลงพื้นนิ่มๆเทคดาวนิ่มๆอีก
ช่วยกันลง
อันนี้มันก็หมุนเล่น contact cover contact คือพูดอุทยานชาติดอยอินทนนท์คุณเข้ามาในผมเห็นแล้วจำท่าที่ทีใส่กุญแจมือได้เลยผมจะค้น อะไรอึ๊บอึ๊บอึ๊บแรกอยู่เฉยกันรู้ได้อยู่เฉย
ไหนห้าคนครบดิเฮ้ย ไหนพวกอ่ะ ข้างหลังมันจัดการเองห้าคนต้องอยู่ตรงนี้แหละ
ลักษณะการทาน ค่อยๆไป นะ อ้าวหยุด หยุดแล้วก็เปลี่ยนเป้าหมายย้ายที่อยู่ลากขาไปเพราะขาโดนยิงเจ็บนะขาขวา เพราะถ้าก้าวไปตรงนี้ มือถือปืนไว้นะเราใช้มือซ้ายครับมือซ้าย ทวนทวนทวนด้วยทวน
เอาไว้บนมือ เอาปืน เอาหัวหน้าพื้นอ่ะ เขาหาแม่ยัง แล้วพา จ่าใส่ขี้หมาเลย
อย่างนี้ครับไม่ยกหัวขึ้นมาอย่างนี้ครับ ปืนพาดไว้ไหล่ขวา หันช่อง
โอเคครับเสร็จสิ้นไปสำหรับภาคเช้านะครับ ยุทธวิธีตำรวจแล้วก็รวมถึงการเคลื่อนที่ 6 ลักษณะนะ ไปเดี๋ยวตอนบ่ายเราต้องไปที่ผาตั้งกันเป็นยุทธวิธีทหารครับการปฏิบัติฉับพลัน4ลักษณะนะเดี๋ยวเราไปที่ผาตั้งกันกินข้าวก่อน เดี๋ยว